วุ้นเส้น วิริฒิพา โนสนโนแคร์ คนติงใช้แอปพลิเคชันแต่งรูป บอกขอให้เลิกใช้ ลั่นแต่งรูปไม่ใช่เรื่องผิด ใครจะสวยแบบโนแอปก็เรื่องของเขา ส่วนตนยืนยันใช้แอปต่อไป คงเป็นเพราะสวยดูดีทุกมุมมอง เลยโดนชาวเน็ตบอกให้เลิกใช้แอปพลิเคชันแต่งรูป สำหรับ วุ้นเส้น วิริฒิพา ที่ส่องอินสตาแกรมเจ้าตัวทีไรก็มีแต่รูปสวยๆ มองมุมไหนก็เพลินตา แถมยังยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่ โดยหลังจากโดนติงเรื่องการใช้แอปพลิเคชันแต่งรูป สาววุ้นเส้นก็ฟาดกลับด้วยรูปสวยโนแอปไปแล้วนั้น โดยล่าสุด สาววุ้นเส้นให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านนายเอนเตอร์เทน ซึ่งเจ้าตัวก็โนสนโนแคร์ แถมยืนยันว่าจะใช้แอปในการแต่งรูปต่อไป เพราะเป็นธรรมดาที่ทุกคนอยากจะดูดี ใครๆก็อยากมีรูปที่สวย บางครั้งรูปที่ถ่ายไปไม่เป็นอย่างที่ชอบ น้อยคนที่โพสต์รูปโดยไม่แต่ง ไม่แต่งก็สวย ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเขา การใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปก็ไม่ใช่เรื่องผิด เรียกได้ว่าฟาดไปแบบสวยๆหนึ่งกลุ่ม อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น ยืนยันว่าตัวจริงวุ้นเส้นสวยมาก แค่เดินผ่านใครๆก็ต้องเหลียวมอง แถมขาวออร่าและดูดีมีเสน่ห์มาก ขนาดผู้หญิงด้วยกันยังต้องหลง บ้างก็แกล้งตัวเองบอกว่า ขนาดแต่งรูปไป3แอปยังสวยไม่เท่าวุ้นเส้นเลย อยากสวยแบบนี้ต้องใช้กี่แอปฮือ